สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้เบียร์จะพาเข้าไปดูแปลงเงาะที่กำลังออกดอกและกำลังพลิกลูกนะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีการใช้มีเฮตั้งแต่ก่อนออกดอก ไปจนถึงเก็บผลกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับเงาะของใครที่ยังไม่ออกดอก เบียร์แนะนำให้ใช้มีเฮสูตรส่งเสริมการออกดอกนะครับ โดยผสมในอัตรา หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นให้ทางใบ ฉีดลำต้น แล้วก็ฉีดลงดินรอบๆโคนใต้ทรงพุ่มเนี่ยให้เปียกชุ่ม ก่อนฉีดดูก่อนนะครับว่าดินเปียกหรือยัง ถ้ายังไม่เปียกก็ให้รดน้ำก่อน โดยฉีดทุกๆ สิบ วันนะครับ ฉีดต่อเนื่องไปจนกระทั่งดอกเนี่ยออก แล้วก็ให้เว้นช่วงดอกบานนะครับ เพื่อปล่อยให้เกสรเนี่ยได้ผสมได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งสำหรับการใช้มีเฮและก็การทำแบบอินทรีย์เนี่ย เราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่จำเป็นจะต้องผสมเกสรครับ เราสามารถปล่อยให้เกสรเนี่ยผสมกันได้เองได้เลย ซึ่งถ้าเป็นสวนที่ทำแบบเคมีและฉีดยาฆ่าแมลงนั้นจะมาทำแบบมีเฮไม่ได้นะครับ จะได้ผลต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับผม ทีนี้หลังจากที่ช่วงดอกบานไปแล้ว แล้วก็เริ่มพลิกลูกขึ้นลูกนะครับ เบียร์จะแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้มีเฮสูตรเข้มข้นพิเศษ ผสมพร้อมกับมีเฮสูตรขยายขนาดผลนะครับ และถ้าใครกังวลเรื่องของราแป้งก็สามารถที่จะผสมมีเฮสูตรป้องกันโรคเชื้อราไปด้วยได้นะครับ โดยอัตราผสมสำหรับการขึ้นลูก การเลี้ยงลูกไปจนเราหักเก็บเงาะขายเนี่ยให้ผสมมีเฮสูตรเข้มข้นพิเศษในอัตรา ศูนย์จุดห้า ซีซี บวกกับมีเฮสูตรขยายขนาดผลในอัตรา หนึ่งจุดห้า ซีซี และสามารถผสมมีเฮสูตรป้องกันโรคเชื้อราไปด้วยก็ได้ในอัตรา หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะครับ โดยผสมไปพร้อมกันได้เลย แล้วก็ใช้ฉีดใบ ฉีดลำต้นให้เปียกชุ่ม ฉีดลงดินรอบโคนใต้ทรงพุ่ม หลังจากการให้น้ำ หรือถ้าเกิดว่าดินเปียกอยู่แล้วเราก็ฉีดได้เลยนะครับ โดยฉีดต่อเนื่องไปจนกระทั่งเราหักเก็บเงาะขายเลย สำหรับสวนของพี่น้องท่านไหนนะครับที่ออกดอกแล้ว แล้วก็เจอปัญหาเงาะขี้ครอก เงาะไม่ขึ้นลูก เงาะไม่พลิกลูกนะครับ ก็สามารถที่จะผสมมีเฮสูตรเข้มข้นบวกกับสูตรขยายขนาดผลเนี่ยฉีดให้ได้เลยทันที ซึ่งจะมีส่วนช่วยทำให้เงาะพลิกลูกได้เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้พอเบียร์บอกว่าถ้าเราฉีดมีเฮเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำดอกตัวผู้มาช่วยผสมให้ หลายๆคนก็ถามกลับมาว่า แล้วมันจะติดลูกเหรอ มันจะขึ้นลูกเหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอ มันจะสามารถที่จะติดลูกได้จริงๆเหรอ คำตอบก็คือหลังจากที่เบียร์ได้แนะนำให้ชาวสวนเงาะ ใช้มีเฮ และก็ไม่ต้องทำการช่วยผสมเกสรตัวผู้ให้กับเงาะเนี่ย ก็ปรากฏว่าสวนเงาะหลายๆสวนในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ติดลูกเยอะ แล้วก็ ได้ผลผลิตดีนะครับ ปีนี้เนี่ยก็มีหลายสวนเข้ามาก็สงสัยเหมือนกัน เบียร์ก็แนะนำเหมือนเดิม ทุกคนไปทำแล้วก็ได้เห็นด้วยตัวเองนะครับว่าเงาะที่ใช้มีเฮเนี่ยไม่ต้องช่วยผสมก็ขึ้นลูกได้ดี ดังนั้นคำตอบนี้เนี่ยเบียร์ได้เห็นมาแล้ว จึงสามารถมาแนะนำได้ว่าให้ทำตามนี้ ในส่วนของการป้องกันหนอนและแมลงนะครับ ก็เหมือนกับผลไม้ทุกชนิดที่เบียร์แนะนำนั่นก็คือหลังจากที่มีการขึ้นลูกแล้วเนี่ยก็จะแนะนำให้ผสมสูตรหมักไล่แมลงและเชื้อ บี ที ไปพร้อมกันกับมีเฮแล้วก็ฉีดให้ต่อเนื่องไปเลยนะครับ ซึ่งสูตรหมักไล่แมลงเนี่ยจะทำให้แมลงเข้ามาในแปลงของเราน้อยลงนะครับ ซึ่งส่งผลให้การเกิดเป็นหนอนนั้นน้อยลงไปด้วย ส่วนเชื้อ บี ที นั้นจะเป็นเชื้อที่ก่อโรคในหนอนและแมลงทำให้ปริมาณของแมลงศัตรูพืช หรือส่วนที่จะกลายเป็นหนอนเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ มากินเชื้อ บี ที ที่ปกคลุมอยู่ที่ลำต้นที่ใบเนี่ยก็จะทำให้เป็นโรคตายไปยังไม่ทันสร้างความเสียหายมากเท่าไหร่นัก ถามว่าอ้าวทำไมไม่ให้ใช้ยาฆ่าแมลงไปเลยล่ะ ก็ยาฆ่าแมลงจะฆ่าทั้งแมลงที่ดี ซึ่งเป็นตัวห้ามตัวเบียนตัวควบคุมประชากรแมลงศัตรูพืชไปด้วย และก็สัตว์หน้าดินทั้งหลายเนี่ยก็จะตายไปด้วยเสียหายไปด้วยนะครับ ซึ่งจะเกิดผลเสียกับระบบนิเวศ ดังนั้นยาฆ่าแมลงเบียร์เลยไม่ค่อยสนับสนุนนะครับ เพราะถ้าใช้แล้วเนี่ยเกิดผลเสียมากกว่าผลดี แล้วก็ต้องมาคอยฉีดคอยคุมอยู่อีก ซึ่งนานๆไปเนี่ยก็จะทำให้การควบคุมแมลงศัตรูพืชเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับ การทำสวนตามแนวทางชีวภาพอย่างถูกวิธีเนี่ยจะทำให้เราลดต้นทุนลดความเหนื่อยในการจัดการหลายๆอย่างลงไปได้นะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตได้ดีกว่าด้วย สำหรับพี่น้องที่สนใจที่จะนำมีเฮไปใช้กับแปลงสวนเงาะของท่าน ติดต่อมาตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเบียร์จะทำมาอัปเดตอีก สวัสดีครับ